สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกำลังนะคะ ก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่นบิวตี้ซาลอนค่ะ
น้ำ
จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช
ก็จะเป็นลูกอมนะคะนี่ค่ะแพ็กเกจน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะน้องมุก
่ ใช่ ใช่
นี่ตัดผมได้ด้วยใช่ไหม
จึ๊ก
น้องมุกชอบตอนไหนตรงตรงที่มันตัดผมได้ใช่ไหมคะนะคะก็จะเป็นวิธีอะไรคะน้องมุก
ชอบ ชอบทั้งหมดเลยการ วิธีการทำค่ะ
นี่นะคะแล้วก็จะบอกนะคะว่าของข้างในกล่องมีอะไรบ้าง
ว่างใช่
ของข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นแม่พิมพ์นะคะกรรไกรแล้วก็จะเป็นทอฟฟี่แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แต่สติกเกอร์กินไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นผมนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี
เส้นผม่นะคะที่กินได้เพราะมันเป็นลูกอม
ใช่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างแพ็กเกจน่ารักมากเลยสีฟ้าหวานแหววแล้วก็สีชมพูหวานแหววมาพี่หมิวแกะให้ดีกว่า
มีอะไรบ้างมาแกะกันเลย แกะทางนี้
แกะจ้ะ
ชะอืด
พอดีว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมกรรไกรใหม่ เชื่อ
มีบอกว่า
ดึงผม เออได้อย่างเงี้ยแหละ
ได้แล้ว เปิดเลย
นี่นะคะก็เปิดมาเลยค่ะน้องมุก
นี่
นี่มีอะไรบ้างเนี่ย
มีตันกายแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วจะมีเป็นเอิมตัวที่
เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหม
แม่พิมพ์ใช่
ของพี่นะคะก็จะเป็นเอ่อทัฟฟี่นะคะ ให้มาทั้งหมดสี่อันค่ะแพ็กเกจน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะเก็บไว้ค่ะ
อันค่ะ มาแกะ
เดี๋ยวจะมาวิทำเลย
มาแกะกันเลยนะคะ
มันเป็นสตรอเบอรี่
ใช่
ถุงน่ารักเชียว
งั้นน้องปิดกล่อง
อ่า
โอเค
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรน้องมุก นี่ของมาเยอะเลย
โอ้โอ้โอ้ตันไกลนะคะ
ขั้นตอน
อย่างนี้เลย
ฉาบฉาบอืมเดี๋ยวเรียงของไว้ก่อนอู้
อุ้ย
เราได้สติกเกอร์ลายนี้นะคะ
แบบว่าแปรงฟัน
แบงค์พันอะไรเรามันคือหวีอะน้องมุก
ไหนใช่เหรอ
นี่เดี๋ยวพี่หมีดูก่อนว่าขั้นตอนแรกเขาให้ทำอะไรเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
ติดสติกเกอร์
ขั้นตอนแรกนะคะเขาให้ติดสติกเกอร์นะคะตรงนี้
อ้าว ตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะมันจะอันใหญ่กว่าอันนี้นะคะอ่าติดเลย
ติดตรงไหน
ติดนี่ค่ะ ติดข้างหน้า ติดตรงไหนก็ได้ พี่หมีช่วยติดไหม
พี่เหมียวเอาลูกแกะลูกกระตายให้น้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เหมียวแกะลูกกระตาย
อ่า แปะดีๆนะคะ น้องมุกแปะให้เพื่อนๆดูหน่อย
ติ๊ก
โอ้โหนี่นะคะได้หนึ่งอันแล้ว
นิ้ว ลูกกระต่ายข้างหนึ่งหลุด ติดเลย
เออ ติด กรรไกร
เป็นไง
หยับหยับหยับเล็กมากเลยอะ ได้ไหม
อุ้ยน่ารักเลย มาปาก
ปาก เราจะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆอยากได้ค่ะ
<laughs> ปากเอียง
ปากแล้ว
ไม่เป็นไรละ
ได้นะคะไม่เป็นไร
เอามือมือมือ
อันนี้อาย อันนี้อาย อันนี้อาย
อ้ายตาย
แก้มแดง แก้มแดง มีสองอัน ไหนพี่หมิวขอแปะบ้างดีกว่า พี่หมิวอยากแปะ
แก้มแดง
ได้แล้วอันหนึ่ง <laughs> น่ารักอะน้องมุกแก้มแดงตรงที่ปาก น้องมุกแก้มแดงแบบแนวตั้ง
มาแป๊บ แกะไม่ได้นะมุก
นี่เนาะ น้องมุก
เออมีสร้อยคอด้วยสวยวิ่งเลย
อ่าค่ะตกแต่ง
วิ่งแหวง
ไม่ติด เดี๋ยวพี่เตะสร้อยคอให้ดีกว่า จะได้ตรงๆนะ
นี่เดี๋ยวจะมาติด เป็นตั้งหูเหรอ
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่าจะให้เป็นดั้งหูหรือจะให้เป็นวิงวับ น้องมุกพี่ว่าแปะตรงนี้ดีกว่าไหม
ตรงจมูกเหรอ
ไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้ก่อน พี่แปะนี่ก่อน มานี่มาพี่ทำให้
นี่นะ
จ้ะ
เหลือมือกับหวี
อ่าแกะมาแล้วก็วิงวับอีกอันหนึ่งใช่ไหม
มีหลายอันเลยมีดาวด้วย
เดี๋ยวเราไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะ มือไว้ตรงนี้ มือไว้ตรงนี้
ไหนอะ
นี่ข้างในนี้ค่ะ
ตรงไหนคะ
ข้างในค่ะ
ตรง
ข้างใน ข้างในนี่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
อ่า
ถูกแล้วค่ะ
ติ๊กนี่
ใช่ หวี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 วางข้างล่างสร้อยคอตรงนี้นะคะ
หวี
เดี๋ยวพี่ขอแกะก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันติดกับไอ้นี่ ติดตรงนี้ติดตรงเฉียงเฉียงนี่ นี่ ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
อี
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ขั้นตอนต่อไปดูสิ ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ใส่
ให้เอาคอฟฟี่นะคะ จะใส่ไปเลย พี่หมิวนะคะ จะใส่ทีละสองอันนะคะ
มาจะตัดก่อน
ไม่ต้องตัดค่ะ
อุ้ยตัดไม่ได้
ไม่ต้องตัดค่ะ อย่างนี้ออกมาเลย
มาเดี๋ยวเรามุกนะคะจะใส่ลงไปเลยค่ะ
นี่นะคะ จะมีรูอยู่
ใช่
กดกดหน่อย
แต่อีกอันนี้ใช่ไหมพี่เหมียว
อ่ะมุกใส่มา พี่กดให้ เดี๋ยวต้องล้างมือก่อนนะคะ ต้องล้างมือก่อนจับใช่ไหมน้องมุก
อ่ะ
อ่ะ ทีนี้ต้องใช้แรงพี่หมิวแล้วล่ะสิ
น้องมุก
แรงอ่ะน้องมุกกดก่อนก็ได้อ่ะ
มา
แล้วเราก็กดนะคะ ขั้นตอนที่หันหน้าไปทางนี้
มา เอ้ย
ผมงอกแล้วค่ะ
มาดูนะนะ
เออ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  ได้ไหมอ่ะ
อื
เดี๋ยวพี่ทำให้
อ พี่เหมียวทำทับน้องมุกเลย
ไม่เอาไม่เอาอย่าแขะนี่
อื
แล้วพี่ทำให้โอ้โหน้องมุกแรงเยอะอะ
ม เอ้ย
มาพี่ทำให้อันสุดท้าย
เอ๊ะ ได้เป็นผมแล้วอ่ะ มัน
ไม่ขึ้น
มาเดี๋ยวมุกทำให้มา
ได้แล้วสุดแล้วสุดแล้ว
ยังไม่สุด
สุดแล้วค่ะ
โอเค
นี่นะคะก็ได้แบบนี้แล้ว ว้าวเดี๋ยวผมลงก่อนเอาผมลงก่อน
เอา
ต่อไปเราก็จะทำทรงผมมาน้องมุกจะทรงผม เดี๋ยวพี่หมิวนะคะก็จะม้วนผมค่ะ แล้วจะให้น้องมุกตัด
มา
จะให้ลองชิมนะคะ สามารถตัดได้ด้วย
ใช
อ่ะน้องมุก่ตัดเลย
มา
ตัดตอนนี้อาหารไปทางกล้องค่ะ ตัดตรงข้างล่างสิคะตรงนี้ค่ะ
เหร
แล้วแต่ค่ะโอ้ยพี่หมิวจัดให้ พี่หมิวน้องมุกตัดผมไม่เป็นแล้วเนี่ย
มานี่แล้ว
อ่า มันเหนียวหันเป็นห้าไปทางมุก
เอามือจับก็ได้นะลูก
นี่
อาชิมเลยชิมเลย อือหือ
อื
ไม่ชิมแล้วคะรสยังไงคะเดี๋ยวพี่
อ สุดยอด ว่าสตรอเบอรี่
ตัดผมแล้วนะคะ มันเหนียวอ่ะ หวานจูกัสค่ะแล้วต่อไปก็จะพับผมไปข้างหน้าก็จะเป็นทรงประผมอย่างนี้เลย
เหมือนหญิงลีเลย
นี่ นี่พี่หมิวนะคะ ก็จะเติมผมค่ะเพื่อจะทำทรงต่อไป ทรงต่อไปนะคะที่ส่งต่อไป น้องมุกเหลือ
มา โอ้
อ๋อน้องมุก
ที่เหลือก็กิน
อ่า
สาม กินอ้ำ
เออ น้องมุกเรื่องกินน้องมุกไม่พลาดค่ะ
อ้ำ หมด อืมขอแกะ
เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ
อือหืออร่อยมาก
พี่หมิวฟันผุก็เลยติดในฟันเลยพี่หมิวฟันผุ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะกินลูกอมเสร็จแล้วใช่ไหมน้องมุก
ใช่ อ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้กดเลยค่ะ จะได้กดง่ายๆอ่ะ
จำไม่ได้แล้วทำยังไงอ่ะ
ขยะออกมาพี่หมิวทำให้
อ๋ออย่างนี้ไง ก็ เนมข้างล่างหนึ่งสองสามไป อ๋อ
เซตนี้สนุกมากๆเลยใช่ไหมน้องมุก
อืม
โอ้โห ผมผมผม เดี๋ยวเราผมออกก่อน
จับแยกลูก
จับแยกเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เล่นอะไรล่ะ พี่หมิวมา มีแม่ก็
นี่นะคะคือผม ลงหัวใจค่ะดูสิ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรนี้อ่ะ
คุณแม่มาทำให้
เดี๋ยวพี่หมีจะตัดผมข้างนี้กว่าข้างนี้ข้างนี้เล็กค่ะ
หนูขอทำ
ข้างนี้นะคะเพื่อจะได้มีข้างหนึ่งเนาะ
ข้างไหน ก็สวยอยู่นะหนูขอทำแล้วอันนี้
ข้างนี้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  ข้างนี้สั้นมากข้างนี้ข้างนี้ตรงนี้ค่ะจะตัดหัวหัวเลยเหรอคะ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เส้นเล็กๆนี่ ตรงนี้ หนูกวนจังเลยโอ้โห
นิดเดียวเองอ่ะขอต่ออีกนิดนึงนะ
แล้วมึงทำ ไม่หัวแบ่งให้โอ้โหไม่แบ่งพี่หมิวเลยอ่ะเซตนี้สนุกมากๆใช่ไหมคะน้องมุกเพ่ราะว่าได้แต่งผมแล้วก็ได้เล่นตัดผมด้วยใช่ไหมคะ
ใช ใช่
สำหรับวันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะก็มารีวิวเซตบิวตี้ซาลอนเพียงเท่านี้นะคะถ้าอย่างไรอย่าลืมติดตามพี่หมิว
เอาหมู
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจพี่หมิวกับน้องมุกด้วยนะคะบ๊ายบา
แต่ว่า ใช่ บาย
ย